วิชาภาษาไทย มาตราแม่เกย มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ฝึกอ่านสะกดคำ มาตราเกย เตย สะกดว่า ตอ เอยอ เตย ก้อย สะกดว่า กอ อย กอย ไม้โท ก้อย ยาย สะกดว่า ยอ อายอ ยาย ช่วย สะกดว่า ชอ อวยอ ชวย ไม้เอก ช่วย ชัย สะกดว่า ชอ อะ ยอ ชัย ร้าย สะกดว่า รอ อายอ ราย ไม้โท ร้าย ปุ๋ย สะกดว่า ปอ อุ ยอ ปุย ไม้จัตวา ปุ๋ย ปลาย สะกดว่า ปอ ลอ อายอ ปลาย โปรย สะกดว่า ปอ รอ โอย โปรย เปื่อย สะกดว่า ปอ เอือ ยอ เปือย ไม้เอก เปื่อย ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะนักเรียน